อันนี้ก็ หา มุม x นะคะ รูปให้มาเป็นเส้นอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย แต่ให้มา3มุม มุมนี้ มุมนี้ มุมนี้เท่ากันเลย คือ 140 ถามหามุม x น่ะ มันมีทฤษฎีอยู่อันนึงนะ ก็คือมุมภายในสามเหลี่ยมจะรวมกันเป็น 180 องศา มุมภายใน สามเหลี่ยม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะคะ เท่ากับ 180 องศา นะ เพราะฉะนั้นตัว x เนี่ยมันอยู่ในสามเหลี่ยมแน่ๆ การที่เราจะหามุม x ได้ เราต้องรู้มุมนี้ใช่ไหม เราต้องรู้มุมนี้ด้วยใช่ไหมคะ ต้องรู้ 1 2 อันหนึ่งเนี่ยหาได้นะ เพราะมันเป็นมุมประชิด อันนี้ล่ะ อันนี้ยากนิดนึง จะหามุมแย้งมุมอะไรไม่มีอ่ะ มันไม่มีเส้นขนาน แต่มุมนี้ก็ย้อนกลับไปจะหาได้จากตรงนี้ และมุมนี้ นะคะ ก็ต้องได้จากทฤษฎีสามเหลี่ยมอีกเช่นเดียวกัน นะคะ ซึ่ง สิ่งที่เขาให้มาคือตึกกับตึก จะได้อะไร มุมนี้หาได้ มุมประชิดนี้หาได้ มุมนี้หาได้ นะคะ และเราถึงจะได้มุมนี้ ใช่ไหมคะ อ่ะ หาค่ะ อันนี้ 180 ใช่ไหม รวมกันเป็นเส้นตรง ลบ 140 ก็ได้เป็น 40 องศา ตรงนี้ก็เหมือนกันน่ะ อันเดียวกันเลย 180 ลบ 140 ก็ได้ 40 องศา ทีนี้เราก็จะได้ หามุมอะไรก่อน มุมเนี้ย นะ มุมนี้ เอาเป็นมุม A เล็กก็แล้วกัน นะ มุม A เล็กนะคะ ใช้ทฤษฎีภายในสามเหลี่ยมนะคะ เอามาจับทฤษฎี มุม A เล็ก นะคะ บวกกับ 40 บวก 40 จะได้ 180 หามุม A เล็กค่ะ ก็คือ 180 ลบ 40 ลบ 40 100 ค่ะ A เล็กเท่ากับ 100 อ่ะ ตอบ 100 ยังไม่ตอบ ยังไม่ตอบ 100 มุมนี้คือ 100 ใช่ไหม เมื่อได้มุมนี้ปุ๊บ ได้มุมนี้ไหม ได้ นะคะ ได้มุมนี้ทันที ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่คะ ตอบได้เลย 8 10 ได้มุมนี้ไหม มุมนี้อาศัยทฤษฎีมุมประชิด ก็จะได้ 40 เห็นสามเหลี่ยมไหมคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะสามเหลี่ยมหา x ได้หรือยัง ใช้ทฤษฎีอะไรมาจับ ทฤษฎี x ไม่ใช่ ทฤษฎีมุมภายในสามเหลี่ยม รวมกันได้ 180 ก็คือ x บวกกับ 80 บวก 40 เท่ากับ 180 เพราะฉะนั้น x นะคะเท่ากับ 180 ลบ 80 ลบ 40 เหลือ 60 องศา นี่คือ x เป็นคำตอบ